สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่จุดนัดพบเรียนออนไลน์ของมณีแดงนะครับสำหรับใครที่อยากจะสร้างอาชีพ มีงานทำสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ ต้องที่นี่ครับ จุดนัดพบเรียนออนไลน์ เราจะมีครูมีโค้ชที่คอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาและก็สอนทุกท่านอย่างเต็มที่เต็มระบบแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศสถานที่จุดนัดพบเรียนออนไลน์กันครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับพื้นที่ Live Studio นะครับท่านจะได้ ลองใช้ห้องจริง ได้ทดลองไลฟ์จริงๆนะครับนี่เลยห้องบรรยากาศอุปกรณ์พร้อมครับทุกท่านมีทั้งฉากฉากสีแดง ฉากสีขาวมีให้ทุกท่านพร้อมเลยนะครับใครที่ อยากจะเรียนออนไลน์นะครับและได้ลงมือทำด้วยต้องที่นี่ครับเป็นยังไงบ้างครับกับบรรยากาศจุดนัดพบเรียนออนไลน์ของเราแล้วพบกันนะครับทุกคน